เป็นไงครับ
ฮะ
มันมีอยู่บ่
มีพ่อใหญ่คำมีเรามาบอก แต่ว่าบอกมื้อก่อนเนี่ย
ครับ
เลยบอกว่า แต่ว่ามันอันนี้ว่าเดี๋ยวพรานป่าพาย่างเบิ่ง ว่าพรานป่า
ครับ
พรานป่า
ไอ้ดาวนี่กล้องไอ้ม้วนแนวเฮ็ดใส่งัวให้กินเนี่ย เฮ็ดเองบ่ครับ เนี่ย
เนี่ย
ครับ
ไอ้เพิ่นมาเฮ็ดเฮือนเขาอันอีนั่น ไอ้อีปนบัดนี้อัน เหล็กอันที่หมู่ต่ออยู่หั่นมันเหลือเลยให้เพิ่นเฮ็ด
อ๋อ เป็นร้านอาหาร
เออ
ครับ
ให้เพิ่นเฮ็ดให้
โอเคครับ
มันบ่ดีดอกนี่ มันบ่คือ ไม้อัด ว่าไม้อัดอันไม้อัดกันมันสิทนกว่ากัน
โอเค
ไม้อัดถืกฝนก็เปียให้เขา
ว้าย ไปอัดบ่เปื่อยจังได๋เนี่ย บ่แม่นพลาสติก
เออ ไม้อัดเปียให้เขา
เอาละครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาพี่น้องไปเบิ่งไอ้
บอกว่าพรานป่าสิย่างไป พรานป่านำเบิ่ง
ไป
แต่ว่ามันสิอยู่บ่
เออ เออ
เพราะว่า
บ่ ไอ้นั่น ไอ้มันดูมาแล้ว
โอ้ย มื้อก่อนเนี่ย
โอ้ มื้อก่อนเอง
เออ มื้อก่อนแต่ลูกมันใหญ่เติบแล้วนะ
ครับ
แมวนี่บัดอัน
เออ
อันเขาไอ้พ่อใหญ่คำมีมาบอกบัดนี้แล้ว อยู่หั่นคือมันสิตื่นสิพาลูกหนี
โอ้
โอ้ย มันหนีตื่นจังได๋ แม่บ่เห็น บ่มี
แต่ว่าคันมันตื่นนั่น ไก่แม่ลูกอ่อนข่อยเหลือแต่ลูกว่าข่อยออกมาแม่
โอ้
มันเอาไปกินใส่วงพี่มันเอาเข้าป่าละ โอ้ เพราะมันไปหากินในป่า
โอ้ มันอยู่ มันเข้าป่านี่บ่ไอ้ดาว
มันอยู่นี่หรอ
โอ้
ป่านี่
เตี้ย
เอาก็มื้อนั้นก็นั่งอยู่หั่น
เออ
มันก็ออกมาไล่ไก่ ไก่
ยามเว็นน่ะ
เออ ช่วงบ่ายๆ นี่ล่ะ
โอ้
บ่ายอัน 2 บ่าย 3 นี่ล่ะ เพราะว่าไก่เขาไปกินในป่า มันว่าไปเคลียร์กินแล้วไก่มันแล่นออกมาแล้วมันแล่นออกมายืนด้วยเนี่ย
ครับ
หางปุยๆ น่ะ
โอ้ โอ้ แบบมันอยู่ในป่านี่
เออ
โอ้ มันยังเว็นอยู่ โอ้ โอ้ คันซั่น โอ้ มันต้องมีอยู่เหมือนกันเนาะ
มันสิอยู่ โอ้ นั่นน่ะ มันสิเข้าไป
โอ้ ครับ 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 โอ้
มันนั่น คันตื่นคนจากนี่มันไปเข้าป่า
ครับ ป่านี่ผมก็บ่ค่อยเข้า
เออ เพราะว่ามื้อหนึ่งนี่เห็นมันนั่งอยู่หม่องสาพระเยซูแม่นบ่ อันหยอดเขาหนูไอ้ไปถางอันนั่นนะ
เออ
มันตื่นนะมันนั่งอยู่หั่น
ครับ เออ
มันก็หันหน้าเข้าไปทางป่าเลยว่า เอ้า ก็แม่นหมาบ้านเฮือหมาไอ้เขา พวกหมาอยู่นี่ คันเห็นคนนี่แล่น มันต้องแล่นนำทางนี่ มันเต้นเข้าป่าอยู่
โอ้ มันหลบเลย
เออ
โอ้ มันเต้นสวนทางเข้าไปหลบนี่ นี่
ในป่านี่เหรอ
โอ้ ครับ แต่ว่าเขาว่ายามแลงมันคือหอน พวกไอ้ดาวได้ยินบ่เสียงบ่เนี่ย
กูยินอยู่
อ๋อ
ไปครับ พรานป่ากำลังไปครับ พรานป่ากำลัง
มีคำนี้สิ
กำลังย่างไปหา
มันหาเบิ่งยากแท้เด้ ทุกมื้อนี้บ่แม่นธรรมดาเด้ แต่ว่ามันคือสิแพร่ถ้าทางเฮาแท้ไอ้ดาว
ลางเทื่อพุ้นน่ะ มันมาจากกัน อบต. นั่นบ่
ครับ
พวกบ้านกุดว่า บ้านเฮามันก็ลงมาที่
อ๋อ
ช่วงวันนึงหั่นน่ะ
ครับ
เนี่ยลงมาที่ล่ะ
โอ้ เขาว่ายามคืนมันแรกๆ มันหอนจุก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  บัดนี้มันหอนวู้เรื่อยๆ ว่า เออ หอนยาวคืออย่างหมาป่าไหมครับ แม่นบ่
เออ หอน มันหอนหากัน
อ๋อ
โอ้ย มื้อหนึ่งสี่ห้าตัวมันออกมาหอนอยู่น่ะ
เออ
มันหอนเอิ้นกันนะ มันสิหลงนะ มันสิเอิ้นกัน
โอ้ มันใช้เสียงเอิ้น
เออ
อันนี้ก็งัวป่าครับนี่
งัวจริง
เออ ขายกินรถ เออ
เพราะว่ามื้อนั้นเราบอกว่ามันอยู่ดีนะ
ว่าถ้าบ่อยู่พื้นที่เนี่ยบ่รู้เด้ เออ มัน
เรามาเอางัวเข้าคอก
ครับ
เอางัวเข้าคอก
เออ
เราก็เลยเห็นนะ
โอ้
แล่นเข้าโค้งน่ะ จังแม่นอาจจะอยู่ในโค้งเห็นเลย แล้วว่าเห็นลูกมันแล่นเข้า
ครับ เฮ้ย เฮ้ย ว่าเห็นมาเบิ่ง โอ้ ผมก็มาขุนปูอยู่เลย แต่ว่าบ่คิดว่าอยู่แก่นี่ อย่าบอกเด้อ อยู่แถวนี้ ฮึบ ฮึบ เดี๋ยว โอ้
ฮะ มันเคี้ยวอยู่เนี่ย ห้อยลูกมันเคี้ยวอยู่เนี่ย ยังไม่ลายอยู่
ฮะ
เนี่ย ห้อยมันเคี้ยวอยู่
โอ้
เนี่ย ห้อยมันเคี้ยว
โอ้
เนี่ย มันสิขุดเอามันได้เนี่ย
อ๋อ ใช่ โอ้ เที่ยวขึ้นหนูสิดิ
ลูกมันแล้วกันแม่น
อ๋อ
เป็นไม่ลายเลย
ไม่
ป๊าด เป็นฮูเข้าไปบักเลิกล้วนเนี่ย
ครับ
นี่เหลียวบ่เห็นมึงไฟมันส่อง เนี่ยห้อย
ใหม่ๆ ไอ้ดาว
เนี่ยห้อยลูกมันอยู่นี่
ใหม่ๆ แบบนี้ใหม่ๆ ครับ
อยู่ตัวนี้
นี่เด้ ไปดู เห็นบ่ นี่ หญ้ามันจะเป็นสี เห็นบ่ครับ มันย่ำหญ้านะ
เนี่ยลูกมันปีนเนี่ย มันอันนี้มันเข้าป่าเลยเนาะ
ครับ
จังน้อยคนกวนนี่ เสียห้อยมันเรียนนะ มากวนเรียนยามคืนเบิ่งเอา เสียห้อยมันเนี่ย เออ อยู่นี่ล่ะ อยู่แต่มันสิว่าแต่ห้อยมันน่ะ หลายมื้อก็บ่แน่เด้เนี่ย คนสิกินคนมากวนเนี่ย
โอ้โห เพีย
เพีย อ๋อ ห้อยมาเล่นลูกมันออกมาเล่นเนี่ย
อ๋อ แม่นอยู่นี่ละอาจารย์ โอ้ ที่พ่ออยู่นี่บ่ครับ
เออ พ่ออยู่นี่ละ
โอ้ พ่อเรามาอยู่นี่
แล้วอันนี้เราไอ้
เรามาเอางัวมาเลี้ยงนี่
เออ เรามาเลี้ยง เรามาล่ามงัวไว้นี่ เรามาแก้งัว เดี๋ยวงัวเข้าคอกนะ
เออ
เห็นลูกมันแล่นเข้านี่
อ๋อครับ
แต่ว่าแม่นอาจจะอยู่ในหั้นก็บ่จักเนี่ย
มันอยู่นำกันนี่แหละตัวนี้
เนี่ย มันปีนขึ้นไปลง เจ้าเห็นไหม ไก่แม่ลูกอ่อนข่อยปล่อยออกมาก็เห็นอยู่ บัดข่อยออกมาแต่บ้านเหลือแต่ลูก ข่อยย้านว่ามันเอามาให้ลูกมันกินคักๆ
เออ เออ
เข้าเนี่ย
เบิ่งหัวเล็บมันเบือนขึ้นเบือนลง
เออ มันก็อยู่บ่ไกลนายดาวเด้
เออ
เออ
เหลือแต่ลูก วันนี้ข่อยได้ขังลูกกัน ป้อนหัวอาหารเอาแล้ว ลูกบ่ทันได้ใหญ่ซ้ำนะ
โอ้โห เจ๊นี่แม่น นี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่
เออ เนี่ยห้อยมัน
นี่ห้อยมัน นี่ นี่ หญ้ายังฉ่ำๆอยู่นี่ไหมครับ นี่ไหม เห็นบ่ นี่ ดูบนหญ้า บนหญ้านี่ ไอ้
อันนี้มันสินอนเลยเนี่ย
เออ มันนอนเล่น
มันนอนเล่น
เออ แล้วก็เลี้ยงเข้าไป อ๋อ เดี๋ยว เอาของหางเอาละ เลี้ยง
เอายังหาง มันสิอยู่บ่หาง
เขาก็
ตอนนั้นมีกรงแบบหมู่เขาดักลิงเนาะ ดักลิงไหม
โอ้ โอ้ ครับ จะมันเลื่อนลงกันบ่ครับ
เออ เอามาไว้ เอาแนวกินไว้ เพื่อเอาโครงไก่ไว้ยังเสียเรียบร้อยเลย
ครับ อ๋อ
ตั้งไว้ข้างนั้น
ก็ว่านำหากันอยู่ว่ามันอยู่ไส อยู่ไส มันจักโตบ่นี่ เดี๋ยวเบิ่ง
แต่ว่า
มันอยู่
โตเดี๋ยวจะแม่มันว่าตอนนั้นเป็นแม่มันนะ
โอ้
มันออกลูกแล้วนะ
อยู่นี่แหละ
เดี๋ยวมันเที่ยวกัน
นี่เจ้าเบิ่งที่ห้อยมันขึ้นน่ะ ตีนห้อยเล็บมันควนขึ้นน่ะขึ้นไปขึ้นมาเนี่ย
โอ้ นี่
เนี่ยทางแปลนไว้ลายมันก็ขึ้นไปในโคกนั่นเนาะ
ก็เขานี่เนาะ
กินไก่ข่อย
เออ ไก่ดาวอีก กินไก่ดาวอีกแล้ว
เพราะว่าเขาควงไปหาดอกกระเจียวเห็นขนไก่กองเอาเหยาะแอะแยะ
<laughs> เขาว่าเป็น คือหยังคือมีแต่ขน ขนแท้
เออ เออ แต่ว่ามันกินนี่บ่ให้มีดูกเด้ เหลือแต่ขนกองนี่ว่างืดหลาย มันกินแบบใดบุ
มันนี่ยำกินเบิดแล้วผมว่า
เออ
โอ้ นี่ดิ เดี๋ยวนั่น โอเคครับ เอา มื้อนี้ก็โอเคแล้ว ขอบคุณหลายๆที่พามาเบิ่งของเก่าโบราณ ไม่ มันบ่ขุด ฮะ มัน ฮะ ไม่เปรียววะนี่ ได้อยู่ แต่ว่า คิดว่าบ่เลิกหรอกแบบนี้ ไอ้ดาว ฮะ บ่เลิก โอ้ย เพีย เออ หอยเชลล์ไหม ฮะ บ่ หอยเชลล์ไหมครับ ไอ้นี่ไหม
เออ เออ แม่นอยู่
นี่ไหม นี่ไหม
เออ เออ แม่น เออ มันเที่ยวอยู่ เอานี่
เออ โอ้ พี่ ขึ้นนี่พร้อมนี่
เอานี่แหละ
เอา เลี้ยงเชียงบ่มื้อนี้
จักว่าบ่ฮู้เด้อ ลูกมันนี่บ่ เจ้าก็เลี้ยงแต่น้อยมันก็สิ
ครับผม
ฮะ
อ๋อ เลี้ยงแต่มันกินไก่ มันเป็นนักล่าบ่ครับ
สัตว์นักล่าเนี่ย
โอเค
สิแม่นอยู่เหรอวะ
ไป
บ่ชอบดอก คันว่าซั่นเจ้าเอาไฟมาอูด
<laughs>
ไฟมาอูด มันเต้นจังๆ หรอก
ไปลงมา มา โอ้ โอ้ เดี๋ยวมาเบิ่ง เอ้า เนี่ย มันเป็นไงดาวเบิ่งใกล้ๆ
มันเป็นเตือนนะ
เออ เอ๊ะ เขาว่าอยู่นาเท่านั้นไหม กับด็อกเตอร์อิหยังนั่น
ใช่
ก็มีเลย
โอ้ อันบ่พ้นก่อน
เออ เฒ่าบ้านผมปูนน่ะ โอ้ย
โอ้
เอ้ย เฒ่าที่ว่าเป็นรองนายกอิหยังสักอย่างนี่ ที่ปรึกษาน่ะ
ผู้ใดวะ
ที่ปรึกษาเอามาเฒ่า เอาสีเหลือไหม เอาสีเหลือไหมอิหยังนั่น
รวยบ่
เฮ้ย
แม่นอันนี้นำบ่เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
มันขวดอีหยัง โอ้ย มันขวดหนูด้วยเนี่ย บ่แม่นแต่ขวดหนูแม่นบาดนี้ ที่โค้งนี่ คือมันสิอยู่โค้งนี่ ใหญ่มาอยู่โค้งนี่บ่จักว่ะ
โอ้
โค้งเห็นหอดใจวะ คือมันขวดหนูว่ะ เออว่ะ
ว้าย เอาอีดาวไปมาสังเกตดิ เฮ้ย
มันเที่ยวไปเที่ยวมา เฮ้ย หากันเนี่ย เนาะ มันแม่นตัวเดียวเด้เนี่ย เบิ่งเอาเนี่ย มันสอดบ่
เออ เลือดขวดเป็นพวงเลยว่ะ ว่ามันคือขวดกับขวดเนี่ยแท้
โอ้ เพีย เพีย เพียเนี่ย
ฮะ
ตัวนี้มันน่ะ
มันขวดรัดกันอยู่ว่ะ
ตัวนี้มัน ไอ้
ขวดหากิน
หากิน
โอ้ เอ้ย มันอยู่ใกล้ๆ ไอ้ใต้คางเจ้านี่ตัวนี้ไอ้ดาว
โอ้ย ก็อยู่ใกล้
เออ
มื้อนั้นบ่ได้ยัดปืนมื้อนั้นน่ะ
เออ
ยิงออก
ที่ว่ามัน ไอ้งัวออกลูกกันวะครับ
บ่ได้ยัดปืนไว้ มันก็เลยนั่นอยู่
โอ้
เออว่ะ
บ่ได้มาส่องเทื่อบ่นี่
บ่
ครับ
ได้ยินแต่พ่อใหญ่คำนี้เว้า อันนี้สิขวดไม้ก็
ครับ
อยู่หั่นอยู่เด้
ครับ ครับ
มันอาจจะ คันคนกวนมันอาจจะย้ายมาอยู่จั่งซี้นะ
ใช่ ใช่ครับ มันได้กินคน
เออ มันได้กินคน
ไม่อยู่โคก ผมบ่เข้าเทื่อเด้ดาว เจ้าย่างเบิ่งเลยเด้อ
เออ แต่ว่าอยู่
เจ้าย่างเบิ่งอะบอกผมนะ ผมจัดการเอง
มันในโคกมันสิไปหาหม่องจั่งใดมัน
มันป่าใต้ป่าเพกใต้โพนนั่นดิ
จังว่ามันขวดบ่
เออ แล้วผมสนับสนุนเอง เพราะผมอยู่กับไอ้ดุง กับไอ้ดาว เพราะผมเป็นน้องอยู่แล้ว ผมอยากได้ไอ้วิดีโอพวกนี้แหม
เออวะ
ครับ เดี๋ยวก็ได้เล่นนำผม อย่างอื่นผมไม่หาดอก ทำที่อยู่ที่กินนำกันนั่นน่ะ ครับ ได้ พอได้มากินข้าวนำกันก็ค่อยมาจังซี่นะครับ ครับ บางเทื่อก็เชิญไอ้ดุงมานำ
เออ
ครับ เบิ่งหยังก็เบิ่งซอยกันไป ครับ อยากได้หยังผมก็บอก ผมบ่ยากหรอกผมน่ะ ครับ ได้สบายเลยโอ้ยมื้อนี้ก็ถือว่าเดี๋ยวเบิ่งใครอยู่มื้อแรงมา โอ้ยสองหูปาดมันก็อยู่แถวนี้แต่มันหอนยามคืนมันหอนขากันบ่
หอนหอนหอน
ครับ
หอน3 ทุ่มลางเที่ยก็ตี 1ตี 2
โอ้ ยามเป็นมันอยู่จังไดบัดนี้เรา
มันก็สิหากินแบบมันเนี่ยมันก็หากินกลางคืนเหมือนกันเนี่ยนี่ก็ได้มันหากินหาหนูหานกหาหยังไปซั่นแล้วบัดนี้มันก็บ่ง่ายแล้วบัดนี้คอกไก่อยู่ไกลบัดนี้
ครับ เออ ครับ เออ โอ้โอ้ถ้าว่าเฝ้าเรียบร้อยอะดิ
เรียบร้อยเลย
เออ โอ้
โอ้แดดนะ
โอ้ยแห้งคักมื้อนี้
แดดมันก็มาฮ้อนคัก
เออโอ้เป็นหมูเรียบร้อยแล้ว ผมเห็นบ่เคยเนี่ยผมฮ้อนแล้วนี่ เนี่ยเขาเฮ็ดฮีทตกไหมครับ ไอ้พวกที่บ่มีความอดทนที่ว่าเคยพาแดดมาก่อนเนี่ยคือน็อกเลย
เออเขาลุงสำเนียงเดี๋ยวจะเป็นอันนี้หรอ
อืม
ที่ว่าตายเอาหันบ้านคุณปูนน่ะ
เออ
ฮิตโตกฮิตโตกนี่
ครับ
เราสิไปกลางดัง
เออ
รับหลานมาก็ไอ้จากโรงเรียนแล้ว
ครับ
ไปดังไปกลางกลางอ่ะกลางที่สาเจ้าของละ
เออ
เป็นสะพานลงไปมันว่าล่ะ
โอ้เออ
ไอ้นอนหัวหอดอันหัวซุ่มน้ำแต่ทั้งหลังน้ำว่าได้ท่วมดังนอนละตาย
โอ้
ไอ้อันอีตีคนเกี่ยวหญ้าอยู่หันว่าเอ้าเขาคนนี้นี่เราคือนอนโดนแท้คนนะไปเอื้อนจังไดก็ว่าติงแล้วไปกล้วยเบิ่งจนนั่นแล้วคนนะว่า
ครับ
โอ้เอื้อนกันตายไปแตะเพียวเนาะไปหอดโรงพยาบาลก็สิว่าจังได
<laughs> จนใจหมอแล้วเนาะ
โอ้ฮ้อนฮ้อน
โอ้ยฮ้อนครับ เอาโอเคแล้วครับมื้อนี้ก็
น้ำเย็นๆ
ไอพี่กับทีมงานเพิ่นก็พามาเบิ่งฮูหมาจอกนะครับ ครับไอ้ดาวไอ้ลุงครับอยู่พื้นที่เขตปกครองนะครับ ครับคือว่านมากเลยนะครับนี่ก็มาเบิ่งนี่ก็งัวหลายนะครับนี่เป็นฟาร์มงัวไปทงนะครับระบบเผาว่าได้ก็ใกล้กับหลายนะครับเอาดูแลกันไปครับสำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนครับ
ทางโคกน้อย
ครับโคกน้อยดินแดนเสียงแค้นดอกคูบนี่แหละครับ
โคกน้อย
เจอกันไหมครับผม สวัสดีครับ